เข้าสายจะได้ลองไฟนะครับผม ไอ้พวกเรา ไงที่บอก
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะทุกท่านตอนนี้พี่บ่าวต่อทุกอย่างหมดแล้วบอก
เรือนั้นเรือนั่นแหละเต้าอะเต้าบอก
ตัวนี้บอกมันต่อเลย
เออ ยัง
นี่มันถูกหรือเปล่านี่
ไหน
นี่นะ
ไหน
นี่ค่อยต่อแบบมั่วๆนะนี่ มันยังไม่ได้ต่อจากนี่มานี่เลยนี่
ยัง
นี่เหลือนี่นี่เนาะ
มันเข้านี่มันจะหลุดไปไหนมันหลุดหรอ
ไม่รู้หรอมั้ง ใช่ไหมเอาอันนี้นี่ใส่นี่อีกเนาะ
ไหน
ใส่เปล่านี่นี่
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ใส่เลย
ได้เสร็จแล้วได้ เอานี่กันไป
ไปตรงนู้นกันบ่
ไฟ
อ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตนะ
ปกติเราก็
ไปดูนะทุกท่านไปดูแบบระยะเผาขน
นี่
นะ
ปกติเขาจะเขาขบวนนั่นเลยนะแต่ไฟเลย ดำไฟบ่ ดำเป็นไฟแล้ว ดัง บนดีกว่า
บนบ่ เดี๋ยวจะไปดูนะมันมีไฟไม่ใช่เหรอ
มีแต่มันไม่กลัวหรอก
เฮ้ย
คนมีกลัวไฟ
มันจะเอาลงคันเอาหรือยังนี่ยังเนาะเจ้า
ยัง
อ๋ออันนี้ไปโน่นเนาะ
ขีด นี่ก็ขีด
แต่ที่มีไฟนี่ เอามันอยู่บนบ่
ตุ้ม โอ้โหรุน
หลุดเข้าหากันเลย
ขีด เอ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
มันเขา เฮ้ยเฮ้ย
จะโดนหรือเปล่าขึ้นบันไดดีไหม มองเห็นหรือเปล่านะ
ชามันตุ้ม ต้องเห็นแหละตาคุณดี ประสบการณ์นี้
ประสบการณ์ช่างไฟเป็นมันก็หลายคนแล้วนะ
มาจิ้ม มาแล้วก็มาแล้ว
นี่จะดูวิธีการต่อกล่องซึ่งผมต่อตามความเข้าใจของตัวเอง ต่อแบบนั้นมันทำไมไม่ตัดพี่เบา
ไหน
แบบคอยต่อนะ เมื่อวานคอยลองทำท่าเอาไฟมาช็อตกันมันไม่ตัดเลย
เดี๋ยว
แล้วมันไปตัดโน่นคัดเอาโน่น
เอาตัวมัน น่าใหญ่กว่ามันทนมากกว่ามั้ง
อ๋อหมายถึงตัวโน้นมันอันนี้กว่า ซึ่งตัวนี้ถ้าช็อตมากๆมันก็ตัดอยู่
ตัด มันตัดตรงนี้ตัดแหละ
แต่ตัวโน้นมันตัดก่อน บ้านหลังนี้ก็มีสองตัวนะตรงโน้นจะเป็นระบบคัทเอาท์เนาะส่วนตัวนี้จะเป็นเบเกอร์เนาะ
สองชั้น
สองชั้นก็คือถ้าเกิดมันช็อตมัน ต้านทานตัวนี้มันสูงกว่า ตัวโน้นก็เลยขาด
ใช่ อยู่ป่ะ
อยู่ไหม
อยู่แล้ว
เฮ้ยชัวร์ เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
ไม่พี่หวานไม่เอามือเลยรูปเลย
เนาะ อ่ะนี่แล้วนี่มัน
ยังไงต่อ
ในสายตู้เรา
ต้องพ่วงนะบอก
อันนี้สายต้นเนาะต้นเนี่ย ไว้
ยังไง อย่างนี้
แล้วก็ไปหาบานต้นก่อน
เหมือนไม่อยู่
ต้องคลายก่อน นี่ต้องนี้ป่ะ
อันนี้เดี๋ยวศึกษาก่อนทุกท่าน
ไหนอยู่นี้
ไปไหน
อยู่นี้
เพื่ออะไรตัวนั้นนะ
หาปูให้บาย
อ๋อ
นี่บายนี้ บายต้น กับกระจาย
อันรูไหนก็ได้บ่
ได้
เพราะมันพ่วงหากันหมดตัวนั้น
มันดูอยู่
มันตัวเดียวกัน หลุดไหมไม่หลุด
อันนี้แต่จริงเนาะ นี่เอลตัวนี้เอลคนนี้เอลคนนี้เอล เนาะ เอลเนี่ยเอลสลับข้างเนี่ย เอลคนนี้ เอาไปนะ
L มันต้องอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งทางซ้ายขวา
รู้ได้ไงว่ามันต้องเป็น L ทางฝั่งนั้น
ตอนนี้บาร์สวิง แยกก่อน
นึกว่าใส่อะไรก็ได้
ไม่ได้มันมีบาร์ให้อยู่
อ๋อต้องเอาตามบาร์ของมัน
บาร์ แข็งไว้
ขึ้นบันไดหรือเปล่า
ดีนะ
นี่ต่อไฟแบบสดๆนะยังไม่ได้เอาลงคัทเอาท์เลยนะท่าน
ได้ไหมเนี่ย ไม่ชอบมันเสียเวลา มันอยากมันก็ได้ยุมันก็ได้อยู่ จับเลยจับเลย ไม่ต่อ
ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงคือมีอะไรผมก็ตีบได้อยู่
นี่
L มันมาอยู่ตรงนี้ฝั่งที่มีไฟไว้ง่าย
นี่ไปดูตรงนี้ซ้ายดู
สายที่ไฟดูด สายขั้วบวกไว้ง่าย
บวก
เป็นขั้วบวกอยู่ตรงนี้ เพราะว่า L มันมาอย่างนั้นเนาะ L นี่ไอตัวนั้นนะ
บาร์
ไอ้ละตัวบาร์
นี่แหละ นี่แน่ถูกต้องเนี่ย นี่ต้นใช่ไหม ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งไม่มีไฟ
มีไฟ สาย
สายลบ
สายลบสายช่วยชีวิต
สายขั้วลบ สายขั้วลบใส่ฝั่งนี้แล้วแต่บางรุ่นบางรุ่นก็
มาตรงนี้มีตัวซื้อบอกให้อยู่เอลดู
เราก็ใส่ตามนั้น อันนี้คือเราใส่ตามที่ผมต่อไปจากตรงโน้นมาตรงนี้ เนาะ
แล้วก็นี้ย้ายนี้ ย้ายนี้นี่ต้น มานี่
อันนี้คือลบ
ต้นพวงหาบาโน้น นะ บานี้กับนี้ นี่ นี่ต่อถึงกันแน่เนี่ย
ให้มันถึงกัน
เป็นบาร์เป็นแผ่น ให้ ไฟวิ่งจ่ายให้กับลูกสกิด
เป็นเลย
เดี๋ยว
ให้ไฟมันเข้าพวกนี้
เราใส่ข้างบน จะให้ใส่บนบอกเลยเหรอ
มันน่าจะใส่ข้างล่างแล้ว
เนาะบนเต็มเนาะ เนี่ยความจริงกันเลย แต่บนก็ไม่ได้บนก็ติดมาอีก
ก็น่าจะใช่แล้ว
แต่ถ้าบนก็ดีบนเนาะ บนก็ดีเฮ้ย บนก่อนเลย
ใส่บนวะ
นี่บนไม่ใช่บน บนก็ไม่ได้อยู่นี่แหละถูกแล้ว มาเอาวิชามาแล้วแหละ เอาไปต่อ ใช้งาน นี่เป็นต้นบ่อตามเนาะ ตามเป็นต้นบ่ ติดไฟบ่ ปึ๊บ นี่ต้นก็ อยู่ก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน ผมดีเลยผมไม่ดีเลย
หัวคือพวงบ่ โอ้มันหัวบานหมดแล้วเอาตัวนี้ซะ
นี่ก็ไม่ได้ ไปได้เนี่ยข้อนี้
ตัวไหนก็ได้
อ่ะ ไม่ได้เลย
เข้าฝั่งไหนก็ได้
โอเค เอา รู้เรื่อง ไปต่อไปเราเดี๋ยวลอง ต่อไปสิก่อนโอเคดีนะ มานี่แหละ
เหลือแค่ตรงนี้
ไป นี่ก็ เดี๋ยวปักสุดท้ายแล้วก็จะลองไฟเลย มันถึงวินาทีสำคัญแล้ว นี่นะ
สวัสดีนะท่านวินาทีสำคัญเหลืออย่างเดียว ก่อนที่ไฟเราจะมาทดลองปิดเปิดดูเนาะ ก็เหลือจุดนี้จุดเดียวนะที่จะต้องพ่วงใหม่นะทุกท่าน ตอนนี้พี่บ่าวก็ทำการต่อกล่องนี้เรียบร้อยแล้วทุกท่านซึ่งผมก็ยังงงๆอยู่กับกล่องนี้ ว่าต้องไปดูใน YouTube เพิ่มเติมอ่ะพี่บ่าว
ไปเลย มัน ในครีมอยู่
นี่ในคลิปอยู่นี่อ่ะ
มา ต่อไปแล้ว อันนี้เป็นก็เป็น L
นะ
L L L อยู่ L L บน เอามาช่วง
ตอนนี้พี่บ่าวก็กำลัง เปลี่ยนสาย ต่อใหม่
สบายนะเว้ย
ใหม่มันก็มีอยู่นะ
ถัง นะโอเค นะทีนี้นี่ใช่ นี่สาย นี่เนาะเมนเนาะ
สายเมนนะ
ยังไง จะมาได้ดอก นั่นโอเค ตรงกัน นี่ใส่ไปใส่ ลอด เฮ้ย ลอดสองตัวเนาะ
หลอดสองตัว
โอเคลองโอเค นี่ใหญ่ อยาก โอ้
สั้นไปเรื่อย
นะ อย่าหาเรื่องเลย ติดต่อเลย
นี่นะท่านเหลือจุดเดียวนี่นะ ที่เหลือก็สมบูรณ์หมดแล้ว เอาสับกระเดาขึ้นก็ติดบึ้มเลย หรือเปล่าไม่รู้
ที่เป็นสายแล้วโอ้โห
เทปสายหายอีกแล้ว
นี่ นี่พุ่งแล้ว
นี่พี่เบามาถึงก็งานไฟมันก็จะสว่างเลยนะท่าน เพราะว่าผมเนี่ยต่อตรงนี้เนี่ยมันงง ถ้าสองเส้นนี่พอได้อยู่นะพี่เบา ถ้าเดินไฟสอง หมายถึงเดินธรรมดานะทั่วไปเหมือนบ้านเรานะ
ต่อปลั๊กเฉย
ต่อปลั๊กต่อหลอดเหมือนที่เจ้าว่านะ นี่เจ้ารู้สึกว่าเจ้า <laughs> เหมือนจะงงนิดหน่อย ยิ่งถ้ามีสองหลอดมาพ่วงตรงนี้เนี่ยค่อยละงงมากเลย
เรางงจุดต่อเฉย งงจุดต่อที่มันต่อที่ด้วยกันนั่นแหละทำให้เรางง มาคราวนี้ เนี่ยด้านรวมนะด้านรวมกัน ด้านรวมก็ ด้านรวมเลยด้านรวม ด้านคือเอาหาปลั๊กก่อน ตอนนี้
จะศึกษา
จบตอนนี้จบ อันหลอดทำปลั๊กจบแล้ว ประจำเรื่องแล้ว ส่วนตัวนี้ ไฟนี่คือเมนนะเมนนะเมนคือเมนรวม นี่ปลั๊กจบปลั๊กนะ
โอ้สั้นเกิน
นี่ปลั๊กจบแล้วปลั๊กใช้ได้เลย นะปลั๊กใช้ได้
ใช้งานได้แล้ว
ปลั๊กใช้ได้ต่อไปเหลือหลอด
เหลือหลอด
หลอดยังไม่มีไฟจ่ายให้นะเราต้องหาพ่วงสายไฟจากปลั๊กมาก่อน เอาไฟจากปลั๊กมาก่อน นี่ก็ เดี๋ยวเอาแดงแดงนะ นี่ พ่วงยืมไฟมาจากปลั๊กก่อน จ่ายสวิตช์นะ นี่ตัวนี้ถึงหมดเลยนะ
ถึงหมดกัน
เอาอีกไปเอาต่ออีก นี่ได้ถึงสวิตช์ พ่วงอีก เพราะว่าเมนรวม อะไร เมนรวมก็เป็นนี่จะเมนแยกหาเมนแยกหาแยกเมนหานะ นี่คือพุ่งไป นี่นะ นี่จะได้ไฟเอาไฟมาจ่ายให้สวิตช์แล้ว สวิตช์จ่ายหลอดนะเราเสียบไปเลยหลอดนี่ เอาจากสวิตช์ก็หาหลอด เอาจากหลอดก็หาในต้นเราจำต้นขบวนแล้วต้นเราจำขบวนแล้วจบ นี่ จบเลย ยากเลยไปไปขึ้น
เหรอ
โอเคครับ รอสวัสดีครับ